สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะแม่สวยสกลนครนะคะ วันนี้เป็นงานขาวดำเพิ่งมาเนาะค่ะ อ่า วันก่อนเป็นงานแต่งแล้วก็วันนี้เป็นงานขาวดำนะวัดป่าสุทธาวาสนะ กราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะ วันนี้คุณแม่สวยไทยนิยมครามสวยก็ อ่ามาแบ่งปันนะ มาแบ่งปันวันนี้จะมาแบ่งปันผ้า ดอนกลอยนะ แต่เป็นผ้าคลุมไหล่แล้วก็ผ้าอเนกประสงค์นะ หลายท่านเนาะทักมาว่าคุณแม่ ผ้าอเนกประสงค์มีไหมหมดหรือยัง คุณแม่จะมาขายลดราคาถูกๆนะจากราคาพันสอง ตัวนี้เป็นผ้าดอนกลอยนะคะ เป็นผ้าอเนกประสงค์ค่ะ ท่านก็เอาไปไม่ตัดก็ได้นะคะ หรือท่านจะตัดก็ได้ตัวนี้จะสอดลิ้นสีทองสวยมากเลย รู้ไหมคะราคาพันสองร้อยบาท วันนี้คุณแม่มาโปรยท่านอยู่ที่เท่าไหร่ ผืนละ เจ็ดร้อยบาท นะคะ ผืนละเจ็ดร้อยบาท คุณแม่ขายผืนละพันนะนะ มีแต่ท่านเอฟไปเยอะแยะมากมาย วันนี้มาโปรโมชั่นท่านผืนละเจ็ดร้อยนะคะ ผืนละเจ็ดร้อยบาทสวยงามมากเลย เป็นผ้าเขาเรียกว่าอเนกประสงค์นะคะ ความกว้างหนึ่งเมตร ความยาวสองเมตรค่ะ เหมือนผ้าถุงเลย แต่ตัวนี้จะมีเชิงเห็นไหมมีเชิงอเนกประสงค์นะคะ ขายดีดีขายผืนละพันนะ แต่วันนี้มาขายเจ็ดร้อย ค่ะมาขายเจ็ดร้อยบาท เป็นผ้าอเนกประสงค์ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ใหญ่ยาวมากเลยนะ ใหญ่ยาวมาก เหมือนผ้าถุงเลย หรือท่านไม่ไม่ตัดท่านไปทำผ้าถุงก็ได้ทำผ้าห่มก็ได้จ้ะ ตัวนี้เป็นสีแดงคลั่งนะ เป็นเป็นผ้าดักแด้เป็นผ้า เป็นผ้าดอนกลอยนะ เป็นผ้าดอนกลอยนะ ผ้าอเนกประสงค์ใหญ่นะ หน้ากว้างหนึ่งเมตรนะคะ ยาวสองเมตรนะคะ หน้ากว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตรนะคะ กว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตรนะคะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ เอฟ ได้เลยนะคะ ผืนละเจ็ดร้อยบาท สวยมาก สวยมากๆเลยนะ ผืนละเจ็ดร้อยบาท ช่วงนี้ฝนตกนะคะสกลนครฝนตกนะ ฝนตกตลอดเลยนะ นึกว่าจะน้ำจะท่วมเมืองสกลละบ่นะ เป็นแต่ย่านเป็นแต่ตกใจอยู่นะคะ ผืนละเจ็ดร้อยบาทนะคะ ผ้าอเนกประสงค์จ้ะ ผ้าอเนกประสงค์ผืนละเจ็ดร้อยบาทนะคะ นี่สวยงามมากๆเลย สวยงามมากๆเลย เหลือสามผืนเท่านั้นเองค่ะ เหลือสามผืนนะคะ ตัวนี้ก็คือ อ่านาคไต่เครือจ้ะ นาคไต่เครือนะคะ ดอกดอกเกรดมณีใหญ่นะ สวยงามมากๆเลยนะ สวยงามมากๆเลยนะ ผืนละเจ็ดร้อยบาทค่ะผืนละเจ็ดร้อยบาท ผืนละเจ็ดร้อยบาทสวยๆเลยนะ อ๋อมีอีกหนึ่งผืนนะคะ มีอีกหนึ่งผืน มีอีกหนึ่งผืนค่ะ มีอีกหนึ่งผืนนะคะ มีอีกหนึ่งผืน หัวใจร้อยเรียงเป็นหนึ่งเดียวค่ะ อันนี้ก็ผ้าอเนกประสงค์ทั้งหมดมีสี่ผืนนะคะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ F ได้นะคะผืนหนึ่งใช้ตลอดชีวิตเลยนะคะ หนึ่งผืนใช้ตลอดชีวิตเลยสวยๆเลยผ้าดอนกลอยนะคะ อย่างดีโปรโมชั่นสุดๆเลยผืนละเจ็ดร้อยบาทนะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ F มาได้เลยนุ่มมาก นุ่มมากนิ่มมากดีมากนะคะ นุ่มมากดีมากนิ่มมากเลยนะ เจ็ดร้อยบาทนี่ถูกมากเลยนะคะ ผ้าดอนกลอยสวยมากสวยมากๆเลยนะ สวยมากๆเลยนะ ต่อไปคุณแม่มีผ้าคลุมไหล่นะคะเพิ่งปักมา ผืนใหญ่นะผืนใหญ่เป็นฝ้ายเขียนมือเส้นใหญ่ เส้นใหญ่ๆเลยนะคะ โปรโมชั่นผืนละพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ โปรโมชั่น อ่า ธรรมดาราคา สองพันห้าร้อย คุณแม่โปรโมชั่นนาทีทองให้เลยนะคะผืนละพันหกร้อยบาทค่ะ ใหญ่ยาวนะคะตัดชุดเดทได้นะตัดชุดเดทได้สวยๆเห็นไหม เป็นผ้าฝ้ายเขียนมือเส้นใหญ่เลยนะคะ ฝ้ายเขียนมือเส้นใหญ่ขายโปรโมชั่นนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะลายสวยๆเลย ลายสวยๆเลยค่ะตัดเดทได้หนึ่งชุดนะคะ เอาไปคลุมก็ได้อุ่นๆค่ะของเราปักอย่างดีไม่มีนอกไม่มีในนะคะ ขายผืนละ สองพันห้าร้อย นะคะแต่วันนี้คุณแม่โปรอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะ ไอ้ผ้าอเนกประสงค์รีบ F เลยนะคะ ถ้าไม่ F คุณแม่จะไปแปรรูปเป็นกระโปรงนะคะสวยๆนะคะ เป็นกระโปรงหัวยางยืดเหมือนคุณแม่ใส่กระโปรงยางยืดนะคะ ค่าเย็บช่างมาจากต่างประเทศแล้วค่าเย็บตัวละสองร้อยบาทนะคะท่าน F ผ้าถุงหนึ่งผืนท่านก็สามารถเย็บเป็นกระโปรงแบบนี้ได้ผ้าอเนกประสงค์ท่าน F ไปท่านก็ไปตัดกระโปรงเหมือนคุณแม่ใส่ได้นะคะ เหมือนคุณแม่ใส่ได้เลยผ้าคลุมไหล่นะคะ ผืนใหญ่ผืนยาวอย่างดีนะคะผืนละ หนึ่งพัน หกร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ ท่าน F เลยนะคะสวยสวยราคาโปรโมชั่นค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะผืนใหญ่นะคะ ใหญ่ยาวนะคะใหญ่ยาวนะคะ ยาวใหญ่แล้วก็ใหญ่ยาวนะคะ ใหญ่ยาวยาวใหญ่ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่แล้วชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดแม่สวยสกลนคร สวยงามมากๆนะคะเป็นงานปัก งานปักร้านคุณแม่ไม่มีนอกไม่มีในนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้หน้าที่หนึ่งอันนี้หน้าที่สอง ไม่มีนอกไม่มีในดูฝ้ายเขียนเส้นใหญ่สวยมาก ที่อื่นปักเนี่ยจะได้ใช้ได้หน้าเดียวหน้าที่สองมันจะเป็นขยุกขยักขยุบขยิบนะแต่ของคุณแม่ ทอเห็นไหม ไม่มีนอกไม่มีในนะคะ อย่างดีเลย ถูกด้วยนะคะผืนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ F มาได้เลย F มาได้เลยนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ หมดแล้วหมดเลย ตอนนี้ตลาดเงียบไม่ค่อยเข้าของ แต่ของที่คุณแม่มีเยอะมากนะ ขายถึงปีใหม่ก็ไม่หมดนะคะ ของเยอะมากนะ ซื้อแล้วได้บุญนะคะ ได้ช่วยชาวบ้านนะ สวยงามมากๆเลยเห็นไหมคะ สวยค่ะ นิ่มมากนะคะ ตัวเนื้อผ้า นิ่มมากนุ่มมากนะคะ นิ่มมากนุ่มมาก หนึ่งพันหกร้อย บาทถูกมาก ปกติคุณแม่ยก สองพันห้าร้อย ลดได้ต่ำสุด หนึ่งพันเก้าร้อย นะ แต่วันนี้มาโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ F มาได้เลยนะคะ F มาได้เลยค่ะ สีตุ๋ยเหลือผืนเดียวค่ะ สีตุ๋ยเหลือผืนเดียวนะคะ สีตุ๋ยเหลือผืนเดียวค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทเหมือนกันค่ะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ชอบผืนไหนลายไหนนะคะ แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์ สี่สามสามแปด แม่สวยสกลนครนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ ต่อไปจะเป็นผ้าดอนกลอยนะคะ แต่เป็นผ้าคลุมไหล่ เมื่อกี้เป็นผ้าอเนกประสงค์นะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าคลุมไหล่กว้างเก้าสิบนะ อันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่อย่างดีนะคะ ปกติขายผืนละพันสองเหมือนกัน แต่วันนี้มาโปรยท่านพิเศษเลยนะ ผืนละนะ ท่านไม่เอฟท่านจะ นอนไม่หลับเลยนะ ผืนละหกร้อย หกร้อยบาทก็พอ ใหญ่ยาวมากนะ ยาวใหญ่ เป็นผ้าดอนกลอยนะคะ เนี่ยท่านไปตัดเดทตัดเดทก็จะยาวไป เหลือเหลือนี่ตัดกระเป๋าได้ เห็นไหมคะสวยนี่ค่ะ ตัดเดทนะคะ ตัดเดทสวยๆได้เลย ตัดเดทสวยๆได้เลย ท่านใน เอฟ เอฟ ได้นะคะ แจกโอบอย่างดีเลย เป็นผ้าดอนกลอยค่ะ ยาวมาก ยาวมากๆเลย ขายถูกมากๆเลย หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทไม่ได้กำไรเลยนะคะ ต่อลมหายใจชาวบ้าน เป็นผ้าดอนกลอยอย่างดีนะคะ ปกติขายกันผืนละพันสองค่ะ ผ้าดอนกลอยนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ดอนกลอย ทอแน่นทอหนาทอดีมากเลย ขายถูกมากเลยค่ะ ปกติราคาพันสองวันนี้คุณแม่มาโปรอยู่ที่ผืนละนะหกร้อยบาทค่ะ ผืนละหกร้อยบาทสวยงามมากเลย หกร้อยบาทสวยงามมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดดูคุณแม่อยู่ F ได้เลยนะ F มาได้เลย ผืนสุดท้ายแล้วนะคะ ผืนสุดท้ายแล้ว ลายเสียบค่ะ เสียบบนเสียบล่าง เป็นผ้าดอนกลอยนะคะ เสียบบนเสียบล่างค่ะ จากราคาพันสองนะคะ โปรโมชั่นอยู่ที่หกร้อยบาทนะ ซื้อแล้วเท่ากับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เท่ากับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งยิ่งใหญ่นะ ยิ่งใหญ่งามนะคะ ผ้าคลุมไหล่ลายดอกกุหลาบ ผ้าคลุมไหล่ลายดอกกุหลาบค่ะ ปกติขายแปดร้อยห้าสิบ วันนี้โปรโมชั่นท่านอยู่ที่ ผืนละสามร้อยเก้าสิบ ถูกมากนะคะ มีผืนเดียว ใหญ่มากยาวมากท่านใน เอฟ เอฟ เลยนะคะ ทอมาใหม่ๆ สามร้อยเก้าสิบบาท มีผืนเดียวค่ะ มีผืนเดียว มีผืนเดียว มีผืนเดียวค่ะ มีผืนเดียวลายดอกกุหลาบค่ะ แล้วก็มีลายสายฝนนะคะ ยกวันนี้สุดท้ายนะคะ ยกวันนี้สุดท้ายโปรโมชั่นท่านเลย ผืนละค่ะ ผืนละ สามร้อยห้าสิบบาท วันนี้วันเดียวนะ นาทีทอง ปกติผืนละแปดร้อยแปดสิบ มีไม่กี่ผืนค่ะ ผืนละสามร้อยห้าสิบบาท แม่ยกวันนี้สุดท้ายนะ ขายไม่หมดแม่ไปตัดยูกะตะขาย นะท่าน เอฟ เอฟ ได้เลย เอฟ ได้เลยนะคะ เอฟ ท่าน เอฟ เอฟ ได้เลยนะคะนี่จัดไว้ ไม่มีใคร เอฟ เอาไปตัดเสื้อยูกะตะมาขายหน้าร้าน สวยมาก สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นครามแท้ลายสายฝนค่ะ เอฟ ได้เลยนะคะ เอฟ ได้เลย ครามแท้ลายสายฝนค่ะ สามร้อยห้าสิบบาท มีทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่เท่าไหร่ สามผืนแล้ว สี่ผืนค่ะ นิ่มมาก สวยมากค่ะ สามร้อยห้าสิบ สวยงามมากๆนะ เอฟ มาได้เลยนะคะ คามแท้เลย เป็นสไลด์เป็นลายน้ำสายฝนค่ะ สามร้อยห้าสิบ ไม่ เอฟ เสียดายนอนไม่หลับ อันนี้ช่วยชาวบ้านเฉยๆนะคะ ปกติเราขายกันผืนละแปดร้อย อยากให้ชาวบ้านมีรายได้นะคะ กระจายเงินเข้าสู่หมู่บ้าน ต่อลมหายใจชาวบ้านถึงเอามาขายถูก สามร้อยห้าสิบค่ะ สามร้อยห้าสิบนะคะ ผืนสุดท้ายค่ะ ผืนสุดท้ายยิ่งสวยนะคะ ท่าน เอฟ เลยค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะ ผ้าอย่างดีนิ่มมาก นิ่มมาก คุณแม่หลังไปตัดเสื้อแบบที่แม่หลังอยากได้ได้นะคะ สีคราม สีครามคุณแม่หลังไปตัดเสื้อแบบคุณแม่ส่งมาได้นะคะผืนนี้ สามร้อยห้าสิบ ค่าตัดหกร้อยก็เท่ากับเก้าร้อยห้าสิบคุณแม่ ตัดลายลง แล้วก็ตัดลายเอียง ตัดลายเฉียงได้นะคะผืนนี้ สำหรับคลิปนี้แม่สวยไทยนิยมครามสวยกราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญค่ะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ สามแปดศูนย์ สี่สามสามแปด แม่สวยสกลนครนะคะ กราบขอบพระคุณและกราบสวัสดีค่ะ